แอเรียลเธอไม่เป็นไรนะ ถ้าท่านพ่อเข้าใจฉันก็คงจะดี ฉันไม่ได้มองมนุษย์แบบเดียวกับท่านพ่อ ฉันไม่เข้าใจโลกของผู้สร้างสิ่งสวยงามเช่นนี้ จะเลวร้ายได้ อยากจะอยู่กับพวกคนบนดิน อยากจะยนยินเขาเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเคลียร์คลอบนสอง เรียกว่าอะไรนะ อ๋อ เท้าไงล่ะ สะบัดคลีบคงไม่ไกลเกินว่า คงจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขา เดินตัวเบาบนพื้นคำว่าอะไรนะ ถนน
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่หน้ายักษ์ หน้าลิง หน้าแมว น่ารัก ถูกแล้วค่ะ วันนี้คุณครูเอิร์ธก็มีกิจกรรมมาให้เด็กเล่นอีกแล้วค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะก็คือการทำศิลปะสร้างสรรค์เป็นการประดิษฐ์ของเล่นนั่นเองนะคะ การประดิษฐ์ของเล่นวันนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ โดยที่หาวัสดุที่เรามี โดยการที่ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่าย ๆ เลยค่ะ คุณครูได้แจกเด็กๆไปหมดแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆยังเก็บไว้อยู่หรือเปล่า หรือว่าใครเอาไปเล่นหมดแล้ว <laughs> วันนี้นะคะ คุณครูเอิร์ธจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ของเล่นคือลูกข่างหลากสี นั่นเองนะคะ ลูกข่างหลากสีนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือกาวค่ะ กาวน้ำนะคะ ที่เด็กมีนะคะ แล้วก็ ดินสอค่ะ กรรไกรค่ะ ดินน้ำมันค่ะ แล้วก็ลูกแก้วนะคะ ต่อไปก็คือแผ่นซีดีนะคะ เป็นรูปทรงกลมนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นรูปทรงกลมเล็กๆนะคะเขาเรียกว่าแผ่นซีดีค่ะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ คุณครูก็นำมาให้เด็กได้เล่นนะคะ ต่อไปก็คือกระดาษ A4 ค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้เองนะคะ อุปกรณ์อันตรายก็มีอยู่หนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือกรรไกรนะคะ การใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆควรให้ผู้ปกครองหรือพ่อแม่อยู่ด้วยนะคะ คอยดูแลช่วยเหลือนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนะคะมีง่าย ๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเด็กๆนะคะนำกระดาษ A4 มาวางไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็นำแผ่นซีดีนะคะ มาวางลงบน กระดาษ A4 ของเรานะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆใช้ดินสอนะคะ วาดรูปนะคะ วาดตามรูปทรงกลมของแผ่นซีดีเลยค่ะ แล้วก็ตรงกลางด้วยนะคะ นี่ แล้วก็เอาแผ่นซีดีไปวางไว้ก่อน มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้แตน แบบนี้ค่ะ เป็นรูปทรงกลมใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะเด็กๆก็นำกรรไกรนะคะ มาตัดตามรอยที่ตัวเองวาดได้เลยค่ะ เด็กตัดต้องระวังมือนะคะ ขณะที่เด็กตัดสายตานะคะ ของเด็กต้องมองไปที่กรรไกรนะคะ ห้ามวอกแวกนะคะ ไปทางอื่น เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ากรรไกรจะตัดมือของเราได้ค่ะ นี่ต้องมีสมาธิกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะกลายเป็นรูปทรงกลมแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ วงกลมเล็กๆข้างในแล้วก็ตัดค่ะ แต่เด็กๆนะคะ ควรให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะ ขั้นตอนการตัดก็คือพับครึ่งค่ะ พับครึ่งกระดาษนะคะ มันจะกลายเป็นรูปทรงครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรอยไปเลยค่ะ รอย ดินสอเนาะเป็นรอยดินสอที่เรา ได้ลากเส้นไว้แล้วนั่นเองนะคะ ปึ๊บเรียบร้อย มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตัดออกมาก็จะกลายเป็นรูปวงกลมใหญ่ ๆ แล้วก็มีวงกลมเล็ก ๆ ตรงกลางนะคะจากนั้นนะคะ เด็กๆนำไประบายสีค่ะ การระบายสีนะคะ เด็กๆจะระบายสีอะไรก็ได้ค่ะ ใช้กี่สีก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้1สีหรือ2สี หรือจะวาดเป็นรูปลายรูปร่างต่างๆ ก็ได้ค่ะ ลายหัวใจ ลายนก ลายดอกไม้ ลายสัตว์ หรือลายอะไรก็ได้ที่เด็กชอบนะคะ คุณครูเอิร์ธระบายเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ คุณครูเอิร์ธนะคะ จะแบ่งเป็นครึ่ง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 เป็น4ส่วนแบบนี้นะคะ โดยใช้สีแดง สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน แต่เด็กๆไม่จำเป็นต้องทำตามคุณครูเอิร์ธนะคะ เด็กๆทำตามความคิดของตัวเองได้เลย ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็นำมาวางไว้ข้างๆแผ่นซีดีแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็ใช้กาว นี่ค่ะ ใช้กาวนะคะ แล้วก็เอามือไปจุ่มกาวนะคะ จุ่มกาวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาทาบนแผ่นซีดีของเราเลยค่ะ ทาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ทาตรงกลางแล้วนะคะ ทาเสร็จแล้วใช่ไหมคะวางเสร็จปุ๊บ เด็กนำกระดาษที่เด็กตัดแล้วก็ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ มาวางบนแผ่นซีดีได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้มือของเรานะคะ ลูบลูบไปนะคะ เพื่อให้มันเนียนนะคะ เพื่อให้มันตึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เด็กๆนำอะไรคะ ลูกแก้ว เด็กๆนำลูกแก้วนะคะ มาวางด้านล่างนะคะ ด้านล่างของแผ่นซีดี คือตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ วางไว้ปุ๊บ เอาใส่ในรูเล็กๆไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เด็กก็วางไว้เลยค่ะ วางเสร็จแล้วเด็กๆนำดินน้ำมันค่ะ นำดินน้ำมันของเรานะคะ มาวางบนนะคะ เห็นไหม เด็กดูนะ มาวางบนแผ่นซีดีของเราที่มีลูกแก้วอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะเด็กวางลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เด็กใช้มือนะคะ ในการปั้นค่ะ ปั้นบีบนะคะทำให้ดินน้ำมันของเรานูนๆขึ้นมาค่ะ เป็นที่จับนะคะนูนประมาณนี้นะคะ จากนั้นเด็กก็ใช้นิ้วนะคะ กดดินน้ำมันลงไปนะคะ เพื่อยึดนะคะ เพื่อยึดดินน้ำมันให้อยู่กับแผ่นซีดีของเรานะคะเวลาเราเล่นมันถึงจะไม่หลุดนะคะ เด็กก็บีบ ความยาวความสั้นนะคะ ก็คือแล้วแต่เด็กๆเลยเด็กจะถนัดแบบไหนนะคะ ก็จะบีบเข้าให้มันติดกันเนาะนี่ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเห็นไหมลูกแก้วอยู่ด้านหลังก็จะไม่หลุดค่ะเห็นไหมคะลูกแก้วก็จะไม่หลุดนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะลูกข่างหลากสีจากนั้นนะคะเด็กๆก็มาลองเล่นกันเลยค่ะลูกข่างนะคะวิธีเล่นแบบนี้ค่ะจับบนดินน้ำมันแล้วก็หมุนเลยค่ะฟู เอาลองอีกทีสิหนึ่งสองสามฟูเด็กๆเห็นอะไรไหมคะสีมันเป็นยังไงสีมันรวมกันใช่ไหมคะอุ้ยเหมือนสีรุ้งเลยอะสวยจังเลยอู้ง่ายมากเลยค่ะของเล่นของเราไม่ได้เสียตังค์เลยใช่ไหมคะเรานำของที่มีนะคะในห้องเรียนของเรานะคะมาทำเป็นของเล่นค่ะ คุณครูเอิร์ธนะคะก็มีกิจกรรมน่ารักน่ารักกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูเอิร์ธขอไปเล่นลูกข่างก่อนนะบ๊ายบายค่ะ